สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมมาดามกรีนหรือเพจที่ดินสวยราคาถูกใบแม่นกนะคะ วันนี้พามาชมนะคะ เป็นสวนผลไม้สวนผสมนะคะ ที่ดินคือแปลงนี้นะคะนี่แปลงนี้ล้อมรั้วแล้วทั้งหมด4ด้านนะคะ ที่สำคัญไม่เปลี่ยวมีเพื่อนบ้านเนี่ยดูนะคะ เพื่อนบ้านน่ารักทุกหลังเลยนะคะ เพื่อนบ้านนะคะ ถนนหน้าแปลงเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตนี่นะคะ กว้าง ถ้ารวมไหลทางด้วยนะคะ ก็7 เมตรเลยนะคะ ถ้ารวมไหลทางด้วยนะคะ จากฝั่งโน้นมาถึงฝั่งนี้นะ นี่เขาเว้นไหลทางเอาไว้ ถนนเนี่ยน่าจะข้างละ3 เมตรนะคะ 3 เมตรไหลทางอีกประมาณ1 เมตรนะคะ ก็ประมาณ7 เมตรนะคะ นี่ค่ะเพื่อน วิวเขาสวยมากเลย อุ้ยเขาชัดเจนมากเลยมาดูใกล้ๆมา นี่คือหลักหมุด นะคะ หลักหมุดนะคะ หลักหมุดของแปลงนะคะ แปลงในของเรานะคะ นี่คืออันนี้นะคะ น้ำไฟมีเรียบร้อยดูมิเตอร์นะคะ มิเตอร์โน่ไฟหน้าแปลงนะคะ มีไฟส่องสว่างหน้าแปลงด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วนี่โอ้โหนี่เขานะคะ เขาสวยมาก ถ้าเราเข้าไปในที่นะคะ ในที่เรานะคะ เราเผอิญไปอยู่ในที่น่ะต้นไม้มันเยอะเนาะมันก็เลยบังเขา ถ้าเราจะทำบ้านนกแนะนำทำบ้าน2ชั้นนะคะ อยู่ในสวนนะคะ ก็คือจะสวยเห็นเขาแบบนี้นะคะ เขาอันนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านนู่นก็มีเพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยวหลบรถก่อนนะคะ ขออนุญาตหลบรถก่อนนะคะ นี่ ไม่เปลี่ยวใกล้ๆกับในหัวคาเฟ่เลยนะคะ วิ่งมาจากสนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์ประมาณ1 กิโลนะคะ วิ่งตามป้ายของในหัวคาเฟ่มาก็ได้นะคะ แล้วในหัวคาเฟ่เนี่ยออกไปเนี่ยประมาณสัก20ประมาณสัก100 เมตร สัก100 เมตรนะคะ แล้วก็ของในหัวเราจะถ้าตรงมาจากสนามกอล์ฟในหัวเลี้ยวขวาเราไม่เลี้ยวนะคะ เราตรงมานะคะ ตรงมาก็จะถึงแปลงเนี่ยสวยงามน้ำไฟพร้อมคอนกรีตวิ่งอย่างดี สาริกานครนายกหมู่2นะคะนี่ พื้นที่นะคะ ประกาศอย่างนกพาไปชมด้านในกันนะคะ เดี๋ยวแวะพามาดูทางเข้าก่อนนะคะ อันนี้วิ่งมาจากกรุงเทพเลยนะคะ ถนน 3049 พอเห็นสนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์เลี้ยวซ้ายมาเลยค่ะ ถ้าตรงไปจะไปขุนด่านนะคะ และจากถนน 3049 เส้นนี้นะคะ วิ่งเข้ามาในสนามกอล์ฟประมาณ 600 เมตรนะคะ วิ่งเข้ามาประมาณ 600 เมตร จะเห็นทางเลี้ยวขวานะคะ หรือว่าเป็นแยกแรกของที่เราวิ่งเส้น ข้างสนามกอล์ฟมานะคะ เลี้ยวเข้าไปเลยนะคะ และจากตรงนี้ไปถึงแปลงที่ดิน เพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นคะ ระหว่างทางก็จะมีเพื่อนบ้าน วิวเขาสวยเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงว่ากลัวจะเปลี่ยวค่ะ วิ่งมาเรื่อยๆหรือตามป้ายของในหัวคาเฟ่มาเลยนะคะ นี่ค่ะตรงนี้นะคะ จะเห็นเขาเนี่ยที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ เพียงแค่100 เมตรจากป้ายในหัว ถ้าเลี้ยว ขวาเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นในหัวหรือช่อชมวง หรือจุดเล่นน้ำนะคะ จากรีสอร์ทหรือคาเฟ่ในหัวช่อชมวงเนี่ยเพียงแค่200 เมตร จุดเล่นน้ำเพียงแค่300 เมตรค่ะ ของเราตรงไปจากตรงนี้เพียงแค่100 เมตรถึงแปลงเลยค่ะ ของงดดราม่านะคะบางคนบอกว่าอุ๊ยเอาหน้ามาโชว์ทำไม อยากเห็นแต่พื้นที่ นกอยากให้เห็นทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังแล้ว ตัวรีวิวด้วยจะได้รู้ว่า รีวิวเนี่ยมาจากนกจริงๆนะคะ ไม่ได้มาจากคนอื่นนะคะอันนี้ก็คือจะเป็น ด้านหน้าส่วนด้านหลังนะคะ เป็นพื้นที่นกอยู่พื้นที่จริงๆนะคะ รีวิวจากสถานที่จริงๆนะคะ เพื่อนบ้านนี่นะคะ เพื่อนบ้านน่ารักนะคะ แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นเขานะคะ เขาคือเขาจะอ้อมแบบนี้นะคะ อ้อมด้านหลังไปทางนู้นเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ค่ะ พื้นที่หน้ากว้างนะคะ ประมาณนะคะ30นะคะ30 แล้วก็ลึกเข้าไปนะคะ แล้วก็เราประมาณ60 เมตรนะคะ เพราะว่าพื้นที่แปลงนี้ ขนาดพื้นที่391 ตารางวาขาด3 วานะคะ จะครบ1ไร่นะคะเหมาขายนะคะ เพียงแค่2 ล้าน 7นะคะ เขาก็ล้อมรั้วเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็จะเป็นสวนผสมนะ มีกล้วย มีมะนาว มีทุเรียน จริงๆแล้วถ้าลูกค้า รีบมาดูแลนะคะเนี่ยทุเรียนต้นนี้งามมาก แต่เนี้ย กล้วยอ่ะมันมาอยู่ใกล้ทุเรียนเนี่ยเรากลัวว่าเดี๋ยวมันจะแย่งสารอาหารกันนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะทุเรียนนะคะ กล้วยแล้วก็ ส้มโอ อันนั้นน่าจะเป็นเงาะนะคะ อันนั้นไม่เงาะก็ลองกองนะคะ แล้วก็ต้นไม้ต้นนี้คือต้นมะขามนะคะ ใหญ่มากนะคะ อยู่ในพื้นที่นะคะ ในพื้นที่ ในมะขาม โอ้โห น่าจะเป็น100 ปีนะคะ น่าจะ100 ปีมะขามต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ขอบชิดรอบด้านนะคะ ฝั่งตรงข้ามฝั่งขวาก็เป็นเพื่อนบ้านนะคะนั่นค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปลี่ยวนะคะฝั่งขวาก็เป็นสวนเพื่อนบ้านมีบ้านคนนะคะ ฝั่งซ้าย นี่ค่ะ ก็เป็นเพื่อนบ้านนะคะ ติดเพื่อนบ้านนะคะ นี่ นะคะ มีเพื่อนบ้าน ไม่เหงาไม่เปลี่ยวแล้วก็ราคาถูกมากนะคะ ถูกมาก คือพิกัดแถวเนี้ยนกมีตอนเนี้ยนกมีอยู่ในมือ2แปลงนะอีก1แปลงนะคะ เจ้าของบอกขายที่3.5 ล้านนะคะ แปลงนี้ขายอยู่ที่2.7 ล้านนะคะ ก็ มันก็มีความแตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบนะคะ นี่ทุเรียนตัวนี้ก็จะงามนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ 2.7 ล้านนะคะ อันนี้น่าจะไฟฟ้า3 เฟสเลยมั้งเนี่ย นี่ค่ะเห็นไหมคะ ตอนนี้มาอยู่กลางแปลงน่ะนะคะ ตอนนี้นกมานั่งอยู่ตรงกลางแปลงนะคะโอ้ยดูส้มโอลูกนี้ไป เห็นรถจอดนะคะ ตรงนี้คือที่รถจอดนั่นคือหน้าแปลงนะคะ ประตูทางเข้าเขาก็ล้อมรั้วมีประตูเลื่อนนะคะ แล้วเดินมาหน่อยหนึ่งคะเดินมาประมาณสัก 30 เมตรนะคะ ประมาณนะคะ30 เมตร แล้วลึกเข้าไปอีกประมาณ 30 เมตร ก็ กว้างหน้ากว้างประมาณ 30 ลึกประมาณ 60 นะคะ แล้วมาอยู่กลางแปลงนะคะ ลูกค้านี่ เขานะคะ เขาเมื่อกี้ที่นกไปอยู่ด้านหน้าที่นกบอกว่าเขามันล้อมรอบเนาะล้อมรอบจากด้านหน้ามาฝั่งนู้นด้านหลังเลยนะคะ นี่ล้อมรอบเลยนะคะ ลูกค้าก็ปลูกบ้าน2ชั้น เห็นเขาสวยๆได้ อยู่ในสวนนะคะ ผลไม้ โหส้มโอลูกใหญ่ โหกล้วยกระดก นกเห็นแล้วนกเห็นมะละกอนะคะ นู่นทุเรียนนะคะ ทุเรียนเห็นมา2ต้น 2 ต้นแล้วนะคะ คือทุเรียนสวยเขียวงามนะคะ นี่ส้มโอนะคะ โอ้ลูกใหญ่มาก แต่นกดูไม่เป็นนะมันแก่หรือยัง อันนี้กระท้อน กระท้อนโอ้งามเขียวก็ กระท้อน อันนู้นน่าจะเป็น อะไรนะลูกสีม่วงๆอ่ะ น่าจะเป็นมังคุดอันนี้น่าจะเป็นมังคุดนะคะโอ้โหงามเขียวงามนะคะ กระท้อนนะคะ นี่กระท้อน กระท้อน โอ้มะยมชิดนะคะ นุ่นเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปลี่ยวนะไม่เปลี่ยวเลยเพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ แต่อยู่กันเป็นแบบบ้านสวนเนาะแปลงหนึ่งก็1 ไร่นะคะ ก็เลยจะดูเป็นส่วนตัวนะคะ นี่ อันนี้มะยมชิดนะคะ มะยมชิด เขาวางระบบสปริงเกิลได้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวดูมะละกอ โอ้มะละกอเลยช่างดกเหลือเกินโอ้โห ส้มโอลูกเบ้อเร่อเลย เราจะขโมยดีไหมเนาะ นี่ดูมะละกอ มะละกอเป็นพวงเลยค่ะแม่คุณ โอ้นี่ค่ะมะละกอ ค่ะ อยู่ในพื้นที่เราเหรอคะ มะละกอของเรานะคะนี่มะละกอ โอ้ดกมากๆนี่มาอยู่ด้านหลังแปลงก็จะเห็นเขา นี่อุ้ยมาปลูกบ้านตรงนี้ดีกว่า จริงๆค่ะนี่มาปลูกบ้านด้านหลังเนี่ย นี่จะเห็นเขาเลยค่ะนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ โอ้เขาสวยมากแต่ต้นทุเรียนมันบังหน่อยนะแต่มาดูของจริงคือมันจะสวยนะคะ คือกล้องมันไม่ได้โฟกัสเนาะ แต่ดูของจริงคือสวยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ที่เราก็ล้อมรั้วหมดแล้วนะคะ โอ้นี่ค่ะ นี่คือมะยมชิดนะคะ ล้อมรั้วหมดแล้วสี่ด้านนะคะ ค่ะลูกค้า เห็นไหมต้นทุเรียนงามมากแต่กล้วยนะคะ เป็นสวนผลไม้ผสมเนาะคะก็จะมีทุเรียนประมาณ2ต้นนะคะ แล้วก็กล้วยเยอะนะคะส้มโอเยอะ ลองไม่ใช่ไอ้ลูกสีม่วงอะไรนะคะ มังคุดนะคะมังคุดประมาณ 2-3 ต้น แล้วก็กระท้อน2ต้น แล้วก็มะยมชิดนะคะ ขาดประมาณ3วานะคะ ครบ1ไร่ หรือง่ายๆก็คือ397ตารางวานะคะ ขาย2.7 ล้านครุฑแดงพร้อมโอนนะคะ ลูกค้าคะรีบติดต่อมนกด่วนเลยค่ะเนี่ยค่ะ ทุเรียนดูรู้เลยว่ามันงามนะคะ มันงามงามจริงๆนะคะ แล้วก็ดูจาก ภายในสวนนะคะที่สำคัญนะคะเนี่ยที่นกบอกนะคะ เพื่อนบ้าน มีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ เยอะแยะส้มโอนี่นะคะ อันนี้ขนาดเป็นต้นที่เล็กนะคะ <laughs> ดูดิต้นนิดนึงก็ยังจะมีลูกนะคะนี่ลูกค่ะ ลูกเยอะแยะเลยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ต้นใหญ่ๆโอ้โหข้างบนดกมาก ดูกล้วยเขาสิอวบมากเลยค่ะ ดินดีน้ำดีจริงๆนะคะ ลูกค้า ติดต่อมาแล้วด่วนๆนะคะ ห่างจากสนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์มาประมาณ1กิโลนะคะ จาก วิ่งเข้ามาเรื่อยๆนะคะ จากถนน 3049 นครนายกนะคะ วิ่งเข้าสนามกอล์ฟมาค่ะ จากถนน 3049 เข้ามาสนามกอล์ฟนะคะ ก่อนที่จะเลี้ยวมาเนี่ยประมาณ 600 เมตร และจากสนามกอล์ฟเข้ามาเนี่ย1กิโลเมตร ถึงแปลงที่ดินโฉนดครุฑแดงพร้อมโอน เพื่อนบ้าน ถนนคอนกรีตวิ่งสะดวกสบายมาก ใกล้คาเฟ่แล้วก็ใกล้จุดเล่นน้ำ ใกล้จุดเล่นน้ำตรงที่เป็นเขาเรียกว่าลำธารนะคะ 300 เมตรเองนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ 0827795923 นะคะ แล้วเจอกันค่ะ